อันนี้มีผลครับ เพราะทรัมป์นั้นให้ความสำคัญมากนโยบายต่างประเทศของทรัมป์นะครับ เราจะเห็นได้ว่าหนึ่งในสองข้อนั้น ข้อแรกเขาเรียกว่าอะไรครับ whimsical คือเป็นประธานาธิบดีคนแรกของโลกครับที่ใช้อารมณ์เป็นตัวตั้ง ชอบนิดหน่อยก็โอเค ไม่ชอบก็เลย พูดง่ายๆคุณกำลังคุยกับคนคนหนึ่งซึ่งอยู่ข้างไหนล่ะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้แม้กระทั่งการเจรจาเอเปกเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วที่แคนาดาตกลงกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นเครื่องบินเท่านั้นเองฮะปรากฏว่าผู้นำของแคนาดาทรูโดพูดจานายทรัมป์ไม่พอใจโทรศัพท์ไปเลยบอกข้อตกลงนั้นหยุด อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่อธิบายสองเขาไม่พอใจอินเดีย ว่าอะไรครับอินเดียบอกว่าเฮ้ยที่ทรัมป์บอกว่าเฮ้ยข้อตกลงเรื่องของสันติภาพระหว่างอินเดียกันเนี่ยเป็นฝีมือเขาปรากฏว่าผู้นำอินเดียบอกไม่ใช่ แค่นี้แหละครับโมโห เก็บภาษีเท่าไหร่ครับ50%โดยอ้างว่านะโดยอ้างอีกข้อหนึ่งว่าอินเดียเนี่ยซื้ออะไรครับซื้อไอ้ตัวน้ำมันจากทางด้านของรัสเซีย เพราะฉะนั้นนี้ก็ต้องยอมรับอย่างนะว่าเรากำลังเผชิญกับปัญหาเรื่อง นโยบายต่างประเทศ ซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้หมายความว่า เราจะนะจะกลายเป็นผู้อะไรครับถูกกระทบจากเรื่องนี้หรือไม่ เพราะอย่างน้อยที่สุดพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าเราเองนะครับไม่ใช่เป็นผู้ท้าทายเป็นผู้กระทำอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก กับข้อ2ทรัมป์ให้ความสำคัญนะครับกับเรื่องอะไรครับ กับเรื่องที่เขาเรียกว่าเรื่องเขาเหมือนกับบอกว่าอยากจะได้อะไรครับ Nobel Prize เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยู่ในใจเขาคือ Make America Great Again เนี่ยมีสองความหมาย ด้านหนึ่งก็คือทำให้อเมริกายิ่งใหญ่สามารถที่จะอะไรครับกำหนดชะตากรรมของประเทศต่างๆ เห็นไหมผมสามารถให้มีการอะไรครับสันติภาพระหว่างอิสราเอลกับตะวันออกกลาง เรื่องของอะไรครับ เรื่องของอินเดียกับปากีสถานนะครับและหลายแห่งรวมทั้งกัมพูชากับไทย เพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องของนโยบายเขาแต่ว่านโยบายของทรัมป์ Make America Great Again นั้นเป็นเรื่องของมีด้านหนึ่งคือ Make America Great Again หมายถึงต้องทำให้ประธานาธิบดีให้โลกเห็นว่ายิ่งใหญ่ อันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวแล้วครับ คือทำให้ทรัมป์เห็นนะสังเกตดูทรัมป์ไปไหนเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับความยิ่งใหญ่ของตัวเองนะครับเหมือนกับว่าเฮ้ยนี่คือประธานาธิบดีดูได้ชัดนะอย่างเช่นไปแต่ละประเทศนะจะมีการเยินยอไปอังกฤษเนี่ยเป็นประธานาธิบดีคนแรกที่มีโอกาสเข้าเฝ้าพระเจ้าแผ่นดินของอังกฤษเนี่ยสองครั้ง ซึ่งยังไม่เคยมีผู้นำประเทศไหนอย่างเก่งก็ได้ครั้งเดียว เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องคำนึงถึง เพราะเป็นส่วนนโยบายต่างประเทศที่เอาเรื่องของส่วนตัวเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้น Make America Great Again หมายความว่าเฮ้ยไอ้ตัวที่เขากำลังบอกว่าฉันผู้ยิ่งใหญ่กำหนดชะตากรรมให้เกิดสันติภาพ มันเกิดไม่ได้ตกลงใครผิด เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยากเรียนว่า อันนี้เป็นลักษณะที่ในอดีตไม่เคยมีลักษณะแบบนี้มาก่อน แต่นี่ต้องยอมรับว่าเขาเองขณะนี้ผมคิดว่าทางด้านของอเมริกาก็กำลังเก็บข้อมูล ดูซิว่าเฮ้ยเรื่องนี้ตกลงใครละเมิดใครกันแน่ เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็ต้องดำเนินมาตรการทางการทูตนะครับอย่างที่เราเคยประสบความสำเร็จแล้วนะครับสามารถที่อะไรครับให้เขาเห็นว่าเราถูกกระทำจนกระทั่งไอ้ข้อตกลงปฏิญญาที่ทำขึ้นเมื่อเดือนพฤษภาที่เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ยอมตาม4ข้อที่เราเรียกร้องอ่ะเพราะก่อนหน้านี้เขาจะไม่ยอมแต่ว่า4ข้อที่เรียกร้องตกลงกันแล้วมันยังมีการละเมิดอย่างที่บอกต้องมาดูที่ว่าตกลง ไอ้ตัวเนี้ยนะครับให้เขาเห็นว่ามีการละเมิดยังไงบ้างแต่อย่างน้อยที่สุดผมคิดว่าต้องอดใจต่อไปอีกนิดนึงครับนะก็คือตอนนี้เราไม่ทำตามข้อตกลงไม่อย่างนี้แต่ลองดูว่า ทางด้านนู้นจะเป็นไงต่อถ้าหากว่ายังมีการท่าทีในด้านการท้าทายอันได้อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ถ้าหาก เขาบอกว่าเฮ้ยอันนี้เป็นงานเก่าอันก็ต้องมาดูว่าหลังจากนี้จะมีอะไรครับจะไม่มีปัญหาไหมอันนี้ก็คือสิ่งที่เราต้อง คู่ขนานไปกับดำเนินมาตรการในการที่จะอะไรครับไม่ตอบสนองต่อสิ่งที่เขาต้องการแล้วก็มีมาตรการเตรียมพร้อมในการรองรับกับอีกมาตรการหนึ่งก็คือรออีกด้านหนึ่งว่าให้ตกลงนะฮะไอ้ทางฝั่งนู้นเนี่ยจะยอม จะยังเคารพต่อข้อตกลงต่อไปหรือไม่นะครับหรือว่าอันนี้อย่างที่เป็นไปเป็นเพียงเรื่องที่เป็นในทุนเก่าอันนี้ผมก็คิดว่าเป็นส่วนหนึ่งผมถึงได้เรียนครับว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องอะไรครับนะครับไม่เคารพไม่ทำตามข้อตกลงแต่ยังไม่ได้ละเมิดข้อตกลงและก็ยังไม่ได้ฉีกทิ้งครับรอดูอีกรออีกสักพักหนึ่งดูว่าทางฝ่ายนู้นนะครับมีท่าทียังไงครับ
ตอนที่ผมเข้าตลาดมาครั้งแรกด้วยระยะเวลาสั้นๆไม่ถึง1ปีผมไม่รอด แล้วกำแพงนั้นพอมันเจอปุ๊บมันรู้สึกว่ามันถล่ม ความมั่นใจตัวเองที่มันเคยมีเยอะๆมันถล่มไป เกมเกมหนึ่งที่ชื่อว่าตลาดหุ้นไทย ถ้าสำหรับมือใหม่เราต้องเข้าใจก่อนว่ากฎของเกมนี้มันมีอะไรบ้าง มันไม่ใช่แค่ว่าซื้อแล้วก็ขายนั่นคือแค่หนึ่งกระบวนการในการตัดสินใจ เมื่อเราเข้าใจเราก็จะเลือกเล่นเกมที่เราถนัดไม่ใช่เล่นทุกเกม
หนังสือหุ้นไทย เป็นหนังสือเล่มแรกของพี่เบียร์วนนท์วรรณป้านที่เริ่มต้นจากชีวิตติดลบ สู่สุดยอดเทรดเดอร์ชั้นแนวหน้าของเมืองไทย
ไอ้ประเด็นได้ทุกรูปแบบอีกประเด็นหนึ่งแต่ผมเสียหายมาทุกรูปแบบผมอยากให้เพื่อนเรียนรู้ในมุมมองของความผิดพลาดที่ผมเจอที่ผมเล่าให้ฟังที่ผมอธิบายลงไปสิ่งที่ผมชนะไม่ได้เป็นสิ่งที่มันซับซ้อนไม่ได้เป็นสิ่งที่รู้สึกยากเกินไปที่เราจะทำไม่ได้ สิ่งทุกอย่างที่บันทึกลงไปในนี้คือความรู้ทุกอย่างที่ผมมีจริงๆมันอยู่ในเล่มนี้หมดแล้ว
สั่งซื้อหนังสือหุ้นไทยได้แล้วตั้งแต่วันนี้ตามลิงก์ที่อยู่ในแคปชั่นคำบรรยายใต้คลิปทั้ง Facebook และ YouTube ของช่องถามอีก หนังสือที่ถ่ายทอดประสบการณ์จริงเพื่อให้เพื่อนๆนั้นอยู่รอดและชนะในตลาดหุ้นไทย
ผมคิดว่าเหมาะกับทุกคนที่กำลังจะเทรดหรือลงทุนในหุ้นไทยอย่างน้อยประสบการณ์ที่ผมเจอในหุ้นไทยมันจะช่วยทำให้บาดเจ็บน้อยลงเมื่อวันหนึ่งเราเริ่มมีความรู้มันจะเปลี่ยนเป็นชนะตลาดคุณอาจจะชนะตลาดด้วยกระดาษแผ่นเดียวใน1บทก็ได้